คือผมไม่ได้เก่งนะแต่ผมอยากจะฝากในฐานะที่ผมมีประสบการณ์ว่า
อา อ๋อ
เราทำเกษตรเราจะต้องวางแผนให้ดีว่าเรามีเงินอยู่เท่าไหร่เราจะต้องวางแผนลงไปเท่าไหร่ส่วนของพ่อคือวางแผนระยะยาวว่า
ใช่
อย่างต่ำ5 ปี 6 ปี
4 ปี อา
10 ปีขึ้นไปถึงจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิต
ผลผลิตเขาถึงจะเห็นผล
แต่สิ่งที่พ่อได้ที่เลี้ยงชีพได้ก็คือกล้วย
อา
ปลามะ เป็ดไก่นี่มีอาหารการกินไปพร้อมๆกันเลยนะ
เป็ดไก่ ได้ตลอดเดือนใช่ไหมพ่ออา
ได้ตลอดปีตลอดเดือนนะดังนั้นต้องวางแผนทุกอย่างเลยเรื่องหนึ่งเรื่องการเงิน2 เรื่องสภาพอากาศ3เรื่องภูมิประเทศนะ
อา ใช่
ต้องเอามารวบรวมทั้งหมดเลย
เราต้องศึกษาครบถ้วนเนาะพ่อเนาะ
สุดท้าย ทุกอย่างที่เราพูดมาก็คือความสุข
อา
ความสุขที่เราจะได้ความสุขที่เราจะเกิดนะว่า ทำเป็นงานทั้งหมดไม่ให้เกิดความสำเร็จอย่างเดียวแต่ขาดความสุข
ใช่ครับ
เราอยากให้มันคู่กันไป
มันก็ อา
เรามีความสำเร็จนะแล้วก็มีความสุข
ควบคู่ไปกับความสุขด้วย
ไปพร้อมๆกัน
ได้เข้ามาเห็น
ความสุขของทุกๆคนโคกหนองนา
ได้เติม
หรือว่าศาสตร์พระราชานะของพ่อหลวงร.9นำมาใช้ให้เข้ากับครอบครัวของเราจะเกิดประโยชน์ที่สุดครับ
อา โอ้โฮทำให้เกิดประโยชน์ทั้งสองฝั่งด้วย เกิดประโยชน์สูงสุดกับเราทั้งบริบทที่เราได้ทำเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆ
กับ ค่ะ
ที่มันจะค่อยๆพัฒนาขึ้นเป็นเต็มดวงนั่นเอง
ครับ ค่ะใช่เลย
โอเคครับขอบคุณพ่อมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ